เชื่อป่ะมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง มีวันหนึ่งอ่ะเราก็ไปกินสุกี้แถวบ้านใช่ป่ะเป็นสุกี้โบราณ แล้วเราก็โทรไปจองคิว เราก็บอกเขาว่าจองโต๊ะเจ็ดคนค่ะ ชื่อผู้จองอะไรคะ ชื่อเฮียไลท์ค่ะ พอไปถึงปุ๊บพ่อพี่เอมมี่อ่ะเขาก็เดินนำหน้าไปก่อนเลย จองโต๊ะชื่อเฮียไลท์พนักงานสวัสดีค่ะเฮียไลท์ ทุกคนในบ้านมองหน้ากัน เขานึกว่าป้าเป็นเฮียไลท์อ่ะหมายถึงเขานึกว่าป้าพี่เอมมี่อ่ะเป็นเฮียไลท์หรือว่าที่หลังเราจะเรียกว่าน้องไลท์ดี ไม่ต้องเรียกว่าเฮียไลท์
ที่ไหนได้เฮียไรอยู่นี่
เฮียไลท์อยู่นี่
ทุกคนวันนี้ผมก็ได้มาม่าเกาหลีแบบแห้งมา ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยกินเหมือนกัน ผมจะใช้ทั้งหมดสามห่อ ตักขึ้นมาใส่ซอสและคลุกส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย ต่อไปผมจะทำกุ้งลายเสืออบชีสนะครับ เอาเนยและกระเทียมมาคลุกกัน จากนั้นทาลงตัวกุ้ง และตามด้วยชีสแบบจุกๆ อบต่อสักสิบนาที แค่นี้ก็ได้กินแล้ว ตอนนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอบ
กุ้งลายเสืออบชีส แล้วก็บะหมี่เกาหลี
ชีส อืม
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 หิวแล้วนะคะ
หิวแล้วก็เลยสิคะ
กินเลยนะคะ
กินเลยค่ะ
กินเลยก็ได้
เอากุ้งก่อนไหมคะ
กินเลยก็ได้ไม่ค่ะ
กินเลย
กินบะหมี่ก่อน
ได้
บะหมี่ก่อน
กินบะหมี่ก่อนนะคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
<laughs> นึกว่าทุกคนจะอยากกินกุ้งนะ อยากกินบะหมี่ก่อนมา
อืม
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 อืมต้นนุ่มอ่ะ
อืม
ยี่ห้อนี้ใช้ได้เลยอ่ะ
เราจะมาลองกินกุ้งกันเลย
มา กุ้งทุกคน
กุ้งคืออะไรมีแต่กุ้ง
โอเคกุ้ง
ร้อนมากเลยเนี่ย เห็นควันไหม
ปะ
นี่ฉันก็ตักแบบนี้
อุ้ยของเฮียไลท์สวยมากเลย ดูของเฮียไลท์ดิ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นี่ดูของเฮียไลท์ทุกคน
กุ้งอบชีส เอ้ยป้าใส่เนยด้วยนี่
มีเนย มีกระเทียม
ใช่
มีชีส
ขอจิ้มก่อนแล้วกันนะ
บายทุกคน
น่ากินมาก อ้าวชีสตก
อ้าว
ชีส
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
กุ้งสดอ่ะ
อร่อยมาก
เนื้อกรอบกรอบทุกคน
อืม
เนื้อกรอบ
อืม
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 อืมเฮียไรเอานี้ไหม
อุ้ย
อ้าว
ปลาแกะให้เราเลย
ว้าว
ว้าว
อืม
จิ้มเลย
ชิมเลยชิมเลย
ชิมไปเลย
อ่ะ
อืม
มาม่าก่อนมาม่าอร่อย
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่คุยอะไรกันนะทุกคน เพราะเราหิวกันมากแล้วมันอร่อยอ่ะ
ตอนนี้หิว
มือจะเลอะเลอะหน่อยนะป้ามีซอส ซอสอะไรนะ ซอสซัมยัง
อืม อืม ไม่เอาเผ็ด
ใส่กับกุ้งแล้วมันจะนัวมากเลยทุกคนนี่
อืม
อืม
มาม่าคลุกกับน้ำไอ้เนี่ยอร่อยว่ะ
อืม
มาม่าคลุกกับน้ำ
น้ำมันกุ้งอะนะ
น้ำ น้ำเนยกระเทียมมันกุ้งเนี่ย อร่อยนะ
ลองทำดูหน่อย อืม
อืม
นัวมาก
ยังยังนี่ไหมเหรอ
เผ็ดนะ
อันนี้นึง
นิดเดียวพอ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 
ยังไม่ทัน <laughs> ยังไม่ทันหยดเลย
หนึ่งหยด เราอบนานไปเหรอชิ้นมันหายอ่ะ
ไม่หรอก
ชิ้นมันไม่ยืดอ่ะเธอ
อ๋อไม่เพราะว่าเรามันเย็นเราหรือเปล่า
เพราะอะไร ร้อนอยู่นะ
ชิ้นมันละลายเปล่า
ปลาทำน้ำหก
แขนยาวจัด
อืมอืมอืม
ถูด้วย
มา
หืม
มาก่อนตามมามันยาวๆอ่ะ
มาไปต่อขนตามาไงคะอยากสวยอ่ะ
ไม่อ่ะ
ฮะ
แบบเดิมดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ
มันก็ดีกว่าจริงๆนะ
มาอยากสวยอ่ะ จะมีใครกินกุ้งอบกับมายองเนสเหมือนฉันบ้างไหมฮะ
ไม่มี
ไม่
ไม่หรอ
ไม่เข้ากัน
ไม่มีอะไรเข้ากันเลย
อร่อยออก
อร่อยออกคืออะไรอร่อยแล้วออก
อร่อยนะ
อร่อยแล้วเอาออกไงเฮียอะไร
อร่อยจริงๆ
อืม
ลาดไป
เธอไม่เข้าใจหรอกคนชอบกินมายองเนส
อื ม
ไม่ไม่เข้าใจ
เฮ้ยหรือว่าฉันจะเอามายองเนสใส่นี่ดีวะ
อืมก็น่าจะเข้าอยู่นะ
ไหนบอกไม่อร่อยไง
หึ อู้
อืม
แล้วฉันก็กินกุ้ง
อือหือ
ใส่ซอสเบ็ดอร่อย
ใช่เหรอ
อืมปลาใส่เยอะอร่อยมาก
อืม
ก็ไปให้กินเผ็ดไง
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
อร่อยใส่ในมาม่าอร่อยจริง
อืม ไม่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 
ไม่จริงอ่ะ
จริง แล้วแต่
มันเลี่ยนอ่ะ
เลี่ยนแต่มันอร่อยนะ
เราชอบแบบแซ่บๆหน่อยใช่ไหมเฮียไรเราสองคนอ่ะเนาะ
อืม กินเลี่ยนๆแล้วมันกินได้น้อยมาก
อืม
อืม
มีคนถามว่าทำไมต้องเรียกว่าเฮียไล
ก็คือว่าเขามีน้องอีกคนนึงชื่อน้องออโต้เป็นหลานของพี่เอมมี่แล้วอยู่บ้านเดียวกัน
อืม
ก็จะเรียกเฮียไลท์กับน้องโต้เราก็เลยติดเรียกเฮียไลท์เฮียไลท์อย่างนี้เชื่อป่ะมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังมีวันหนึ่งอ่ะเราก็ไปกินสุกี้แถวบ้านใช่ป่ะเป็นสุกี้โบราณแล้วเราก็โทรไปจองคิวเราก็บอกเขาว่าจองโต๊ะเจ็ดคนค่ะชื่อผู้จองอะไรคะชื่อเฮียไลท์ค่ะพอไปถึงปุ๊บพ่อพี่เอมมี่อ่ะเขาก็เดินนำหน้าไปก่อนเลยจองโต๊ะชื่อเฮียไลท์พนักงานสวัสดีค่ะเฮียไลท์ ทุกคนในบ้านมองหน้ากันเขานึกว่าป้าเป็นเฮียไลท์อ่ะหมายถึงเขานึกว่าป้าพี่เอมมี่อ่ะเป็นเฮียไลท์หรือว่าที่หลังเราจะเรียกว่าน้องไลท์ดีไม่ต้องเรียกว่าเฮียไลท์
ที่ไหนได้เฮียไลอยู่นี่
เฮียไลท์อยู่นี่เขาเข้าใจว่าป้าของพี่เอมมี่อ่ะชื่อเฮียไลท์
อืม
แล้วหลบไปไหนอะนะ
ไหน
เริ่มไม่ไหวแล้ว
หนีกันซึ่งซึ่งหน้า
นี่เลยเหรอ
เฮ้ยแต่ใส่มายองเนสอร่อยจริงๆนะป้า
ฉันไม่ชอบฉันชอบซีฟู้ด อืม
อืม
วันนี้เรากินกันไวนะ แป๊บๆจะหมดแล้วเนี่ย
อืม ป้าคนละตัว
อืม
โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ อืม
อันนี้แกะไปเลย
อืม ก็เออครึ่งนึง
อ๋อโอเค
อืม
ทุกคนชอบกินเมนูกุ้งอะไรกันบ้าง
กุ้งเผา
อืมเหมือนกัน
ชอบกินกุ้งเผาเหมือนกันเพราะว่าเราใจตรงกันไง
อือหือ
เราเลยเกิดมาเป็นคู่กัน
อื มขอชนหน่อยครับ อือหือ
อืม อร่อยอ่ะ
ราดงี้เลยทุกคน ชอบมากเลยอ่ะต้องซื้อเก็บไว้เป็นขวดอ่ะ
ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนานอะน้ำหนักขึ้นมาก
ขึ้นมากี่โล
สี่โล
โอ้
โอ้ my god
เธอไปกินอะไรมา
กินนี่ไง ยังจะถามอีก
ถ้าใครไม่กดติดตามนี่โกรธนะเนี่ย กินขนาดนี้แล้วว่ายอมลงทุนกินจนอ้วนน่ะ
ตรงไหน
อ้วนตรงไหนเนาะลูกเนาะไม่เห็นจะอ้วนเลยลูกชายบอกไม่อ้วนลูกชายถามว่าอ้วนตรงไหน
อ้วนปะล่ะ ลูกชายลูกลูกชายเข้าข้างแม่
ลูกชายบอกไม่อ้วนเขาบอกอ้วนตรงไหนอ่ะไม่เห็นอ้วนตรงไหนเลยเนาะ
อืม หมดได้ไงอ่ะวันนี้งงอ่ะ
หิวไง
หมดแบบงงๆอ่ะ
วันนี้กินสี่มื้อแล้วนะเนี่ยเช้าก่อนไปเชงเม้ง
เช้าเที่ยงกลางวันเย็น
อืม
กลางวันก็ไปกินที่ดอนหอยหลอด
อืม อืม
และตอนสี่โมงก็กินเบอร์เกอร์ไปอีกชิ้นหนึ่ง
ตอน
แล้วเนี่ยสองทุ่มจริงๆเยอะกว่านี้ด้วยนะหมายถึงว่ากินแบบจุกจิกอะช่วงเนี้ยช่วงนี้กิน
กิน ท้องเปล่า
ไม่ค่ะ
ท้องน้องเฮียไรเปล่า
น้องอยู่แล้ว
เห็นอะไรไม่น้องอยู่แล้วเห็นป่ะ
เฮียไรเอาวะถ้าสมมติมีน้องอีกคนหนึ่งอะทำไมไม่อยากไม่อยากเลี้ยงน้องเหรอ
ทำไมอะ
ทุกคนใครมีพี่น้องกี่คนพิมพ์มาบอกได้นะ
อืม
เอยอยากรู้ว่าส่วนใหญ่อะเขามีพี่น้องกันกี่คนสมัยเนี้ยเนาะ
สอง
อืมส่วนใหญ่จะเป็นไงนะ ส่วนใหญ่จะสองคน
อืม
วันนี้นะครับทุกคนแล้วก็อิ่มแล้ว อย่าลืมกด subscribe
กดไลค์
ตาม
ให้เราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย